หนุ่มวัย สิบแปด ปีเที่ยวหาดบานชื่นหลังทำบุญตักบาตรเทโวในช่วงเช้าขากลับขับขี่รถจักรยานยนต์ตกถนนได้รับบาดเจ็บ เวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร้อยตำรวจโทคมกิจหงทอง พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีเหตุรถจักรยานยนต์ตกข้างทางมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย ที่บริเวณถนนสาย สามหนึ่งแปด หลักกิโลเมตรที่ สี่ร้อยหกสิบหก ห่างจากหลักกิโลเมตรประมาณ ห้าสิบ เมตร หมู่ที่ ห้า ตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด หลังรับแจ้งจึงประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยคลองใหญ่ เพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave ร้อยสีดำ หมายเลขทะเบียน กทง เจ็ดศูนย์หนึ่ง ตราดล้มอยู่ที่บริเวณริมถนน ในสภาพล้อหน้าบิดเป็นเลขแปด ด้านหน้าของรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหาย ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บกระเด็นเข้าไปในป่าริมทาง ห่างจากรถจักรยานยนต์ประมาณ สามสิบ เมตร นอนหมดสติอยู่ในป่า ชื่อนายอัตพลลาภธำรงอายุ สิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ แปด บ้านบางอิน ตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด เจ้าหน้าที่กู้ภัยคลองใหญ่ พร้อมด้วยพลเมืองดี ได้ช่วยกันนำขึ้นรถกู้ภัย และส่งโรงพยาบาลคลองใหญ่